วิธีกินมาม่าให้อร่อยนะครับ ไม่ยากครับ โหเปื้อนชิบหายเลย ต้องร้อยหิวครับแล้วแม่งอร่อยมาก ฝนตกอีกอะ เปียกฝนแน่เลยวันนี้ เดี๋ยวกินก่อน กินเสร็จแล้วเขากลับบ้าน กินเสร็จก็ขี่รถดูปลาเล่นสักแป๊บนึง แล้วเขากลับบ้านครับ เครื่องปรุงครับ ใส่ลงไปใส่มาก มันเค็มใส่ครึ่งห่อพอ ผงอันนี้ใส่ไป อยู่ เสร็จครับแล้วก็เช็คครับเช็ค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  บางทีการมีความสุข มันก็ต้องไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะครับ เราอยู่กับสิ่งที่เราชอบมันก็มีความสุขแล้วครับ แต่ไม่ได้ปลาเลย นี่แหละประเด็น อร่อย น้ำใหม่ๆมองเลย ใครชอบคลิปแนวนี้ครับเม้นมา ถ้ามีคนชอบเยอะคนอยากให้ผมทำเยอะ แล้วผมจะไปไล่ล่าสัตว์ค้างคืนอะไรเงี้ยแต่ได้หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับ ลองค้างคืนครับปึ้ง จะได้ไม่ได้ครับแค่เนื้อมากไป คืนนึง2ห่อผมก็อยู่ได้แล้ว น้ำ2ห่อน้ำสัก3ขวดสบาย หมดแล้ว เดินทางต่อครับ หมดแล้วเดินทางต่อ ความสุขของแต่ละคนครับ บางคนก็วันหยุดอาจจะไปดูหนังเที่ยวห้าง ไปแต่งรถไปอะไรแต่ความสุขของผมก็คือว่า ได้เข้าป่าอะไรเงี้ยผมไม่อยาก ขึ้นเขาแต่ผม ไม่มีเพื่อนไงเดี๋ยวถ้า มีเวลาว่างมากกว่านี้ผมอาจจะไปขึ้นเขาทำคลิปขึ้นเขา ไปขึ้นดอยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมชอบ จะไปดูเด็กดอยอาบน้ำ ให้นาหมี ตอนนี้ผมน่าจะได้กลับบ้านแล้วละ ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวลองเทนาหน่อยทำท่าแบบนี้มีปลาวิ่ง โอเคครับในนาได้ผลครับในนาผมได้1แต้ม นี่ ได้แล้วโว้ยกูได้ปลาแล้ว ได้แล้วโว้ย ไอสัตว์ลุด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  ไอ้ชะ เดี๋ยวไปที่ต่อครับ อันนี้ลงไปแค่ประมาณ3 นาทีเองหุย ดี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 ไปต่อเลย กองแมวไปนะอยู่บนรถนี่แหละ หมายนี้ได้แต้มเดียวครับ ทำท่าฝนมามืดแล้ว มาฝั่งนู้นมืดแล้ว ไม่รู้จะกลับไปจะเปียกหรือเปล่านะ ไปผมกลับบ้านแล้วครับ จบคลิปครับ1ตัวไอ้นาหมี จะรอดฝนไหมเนี่ย ถึงแล้วไม่เปียกฝนผมมาเป็นที่เต็มที่มาเป็นร้อยเลย โอ้โห